โอ้
สวัสดีครับผมเยตตี้ฟรีสไตล์วันนี้ผมจะมานับแมวนะครับ
นับแมวที่ไหนครับ
นับแมวที่วัดเทพลีลาครับ
ไหนเริ่มนับตรงนี้เลยครับกี่ตัวครับนับเลยครับ
หนึ่งตัว สองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัว
หกตัวแล้วนะครับทีนี้ครับครับ
เจ็ดตัว เจ็ดตัว แปดตัว เก้าตัว
โอ้
ไอ้ตัวนั้นนับแล้วครับ แปด
นี่ครับนี่ครับ
เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด แปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าโอ้ย
โอ้แมวเยอะมากเลย ยี่สิบห้าตัวแล้วนะครับ
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่สามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองห้าสิบสามห้าสิบสี่ห้าสิบห้าห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้าหกสิบหกสิบเอ็ดหกสิบสองหก้สิบสามหกสิบสี่หกสิบห้าหกสิบหกหกสิบเจ็ดหกสิบแปด
อุ้ย ตัวเล็กก็มีนะครับ อุ้ย โอ ยนับไม่ไหวแล้วครับ เยอะมากเลยครับ เกตตี้เริ่มนับมั่วแล้วนะครับ
หกสิบเก้าเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้า
โอ้ย <laughs>
เจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้าแปดสิบแปดสิบเอ็ดแปดสิบสองแปดสิบสามแปดสิบสี่แปดสิบห้าแปดสิบหกแปดสิบเจ็ดแปดสิบแปดแปดสิบเก้าเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองเก้าสิบสามเก้าสิบสี่เก้าสิบห้าเก้าสิบหกเก้าสิบเจ็ดเก้าสิบแปดเก้าสิบเก้าหนึ่งร้อยตัวนะครับ
อ่ะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ว้า ฝั่งฝั่งโน้นกี่ตัวครับน้องฝั่งโน้นเลยนะครับ
ฝั่งนี้หนึ่งร้อยตัวนะครับ
ฝั่งนี้กี่ตัวครับ
น้อยครับเพราะว่าผมย้ายไปทางโน้นนะครับหนึ่ง สอง สามได้รถอ่ะ
อ๋อ แต่ก่อนคือมีตรงนี้ใช่ไหมบ้านแมวตรงนี้ครับ
ตอนนี้ครับ
ทีนี้เขาเลื่อนไปแล้วนะครับ มันก็เลยอยู่ฝั่งโน้นหมดเลยนะครับ
ทั้งหมดก็คือหนึ่งร้อยสามตัวนะครับ
โอ้เยอะมากเลยนะครับ วันนี้เกสมานับแมวที่ วัดเทพลีลานะครับได้ประมาณร้อยสามตัวนะครับ
ทั้ง โคตรหมดเลยนะครับแต่ตอนนี้
ครับ
ฝนกำลังจะตกต้องรีบเลยครับ
ถ้างั้นก็บอกลาผู้ชมหน่อยครับ
ผมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
บายบายแมวด้วยครับบายบายแมว
บ๊ายบายโอ้โห
โอ
มาเป็นกองทั้พเลย